หวัดดีจ้า พี่น้อง เจอกันอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ฝรั่งทำงานอีกแล้วค่ะ ฝรั่งปูพื้นคนเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า มาพบกันอีกตามเคย ฝรั่งสร้างบ้านจ้า เป็นไงบ้างพี่น้อง ฝรั่งปูพื้นคนเดียวนะคะ ใกล้เสร็จแล้วจ้า ใช้เครื่องมือทันสมัยจ้า Är du trött, kanin?
Ont i ryggen.
ไอ้นางก็อึบไหม ต่อยันไปอีริเกนลิฝรั่งเขาบอกว่าเขาเหนื่อยมากเลยเขาปวดเอวปวดหลังหมดเลยเนี่ย ก็ทำอยู่คนเดียวเนาะนี่จ้าพี่น้องเครื่องมือ วันนี้เขาก็ไปซื้อไม้มา เขาก็มาทำคนเดียวนะคะเนี่ย ชั่วโมงเดียวเองค่ะอ่าชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมงนี่ทำเสร็จแล้วก็จะเอาของมาวางไว้นะคะ แล้วก็จะปีนขึ้นทำหลังคาต่อนะคะ พี่น้อง นี่จ้าน็อตหมดแล้วใส่น็อตใหม่แล้วจ้า คนนี้ สวัสดีครับก่อนเฮ้ Är du trött? ยอ <laughs> เหนื่อยไหมอ๋อถามว่าเขาเหนื่อยไหมเขาบอกเขาเหนื่อย
Jag är sjuk.
เขาไม่สบายด้วย ก็เป็นหวัดไอ ไปเจอวัคซีนเข็มสองก็เลยป่วยเลย ป่วยแต่ทำงานนะคะ ทำงานไม่ไม่หยุดเลยฝนก็ตกพี่น้องจ๋าตกทุกวัน ไม้นี่ก็เปียกหมดแล้วเนี่ย ตกทั้งวันทั้งคืนเลยจ้ะ มัวแต่รอฝนพอดีหลังคาก็ไม่เสร็จนะจ๊ะ ก็เลยต้องมาทำไอ้นี้ต่อนะจ๊ะ นี่จ้าวางขา เดี๋ยวข้างล่างอิฐบล็อกอันนั้นเดี๋ยวก็จะมาต่อเติมอีกนะคะพ่อแม่พี่น้อง เติมฟากฟากนุนด้วยจ้ะต่อเติมไอ้ตรงนี้ก็จะเติมเหมือนกันจ้ะอันนี้ฉาบเขาฉาบไปแล้วนะจ๊ะไอ้ตรงเนี้ยทำให้สามขาเองค่ะฝรั่งทำงานมากๆ
Ja, måste ju det.
ต้องทำต้องให้มันเสร็จเร็วๆ
Två till måste jag ha.
โทษทีนรออีกสองไม้นะจ๊ะ นี่จ้าโทษทีนเอ็นถูเหลืออีกสองจ้ะอ่ะล็อกล็อกบางครั้งเครื่องมือก็ติดขัดนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องบางครั้งก็ไม่เดินถ้าเราทำงานใช้ใช้ความไวมากๆเครื่องมือติดจ้าเขาไม่เขาไม่ใช้ตะปูเหมือนแบบบ้านเรานะคะอันนี้เขาใช้น็อตเอานะจ๊ะพี่น้องก็ใช้น็อตเสียบเข้าไปกับไม้เลยค่ะแล้วมันจะไวมากเครื่องมือก็ทันสมัยแต่ถ้าเป็นบ้านเราก็คือตะปูตอกนะคะตะปูกับค้อนค่ะ ล็อกอีกแล้ว ล็อก ล็อก ตอนก็ใส่ไม้ก็ลืมถ่ายให้ดูนะคะพ่อแม่พี่น้อง มาถ่ายไอ้ตอนที่เขาเสร็จแล้วเนี่ยเออ ตอนที่เขาปูพื้นไม้เสร็จแล้วเนี่ย อันไหนที่มันไม่ลงก็จะใช้ ใช้อีกอันหนึ่งเอาออก เอาออกแล้วก็เสียบเข้าไปคืนนะคะ ไขควง คล้ายๆแบบไขควง อันนี้ก็อันเล็กนะคะ เรียกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันชื่ออะไร บ้านเขาเรียกอีกแบบหนึ่ง จะพูดภาษาบ้านนี้ก็กลัวคนไทยฟังไม่ออก <laughs> ดูไปเรื่อยๆจ้าพี่น้อง ฝรั่งเหนื่อยมากเลย ฝรั่งไม่สบายด้วย อันนี้ก็จะเป็นบังโคลงนะคะพ่อแม่พี่น้อง บังโคลงสำหรับถอดเสื้อผ้านะจ๊ะ ถอดเสื้อกันหนาวบ้านนี้เขาจะมีบังโคลงไว้สำหรับ ถอดเสื้อแขนยาว พวกกันหนาว พวกเสื้อนงเสื้อหนัง เอาแขวนไว้ ด้านนอกนี้จ้ะ แล้วก็ ค่อยเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะทำเป็นบันไดนะคะ ตรงนี้บันไดขึ้น ฟากฟากนู้นจ้ะ นี่จ้า
Jag går och duscha och gå och sova.
อ๋อฝรั่งบอกว่าเหนื่อยเดี๋ยวจะจะไปอาบน้ำแล้วนอนนอนแล้ว <laughs> จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องเจอกันคลิปหน้านะคะ คนนี้สวัสดีกล้องหน่อยแล้ว สวัสดีครับ
Hej då.
เอ๊ะสวัสดีเฮลโล สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย